สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะบ้าครั่งเชลซีนะครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเชลซีวันนี้ จัดเต็มสูบคาดการณ์ 11 ขุนพลเชลซีหลังปิดตลาดกับทางภารกิจทวงคืนความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลหน้า โดยงานนี้นะผมจนถึงตอนนี้ก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว 2 รายนะฮะที่จะย้ายมาร่วมทีมเชลซีในฤดูกาลหน้านั่นคือฮาคิม ซีเยสและก็ติโมแวนเนอร์ 2 ตัวรุกหน้าใหม่ไฟแรงที่ผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนะฮะกุนซือหนุ่มระดับตำนานของสโมสรชิงดึงตัวเข้ามาเสริมทัพตั้งแต่เกมเล็กสั้นก่อนแล้วยังไม่เสร็จสิ้นลงนะฮะแน่นอนว่าระดับสิงห์ไฮโซนั้นคงจะไม่จบเพียงแค่ 2 คนนี้เป็นแน่นอนเพราะดูจากสภาพทีมเมื่อปีก่อนนั้นดูยังมีอีกหลายตำแหน่งนะฮะที่ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขอีกพอสมควรหากต้องการจะกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ทั้งในแผ่นดินอังกฤษและก็ในภาคพื้นทวีปยุโรปอย่างที่เคยเป็นมาในอดีตนั่นเอง วันนี้เราจึงลองมาคิดกันดูเล่นๆนะฮะว่าหากตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลงหน้าตาของทัพสิงโตพันล้านเนี่ยฤดูกาลหน้าจะออกมาในรูปแบบใดลองไปชมดูกันได้เลยครับ เริ่มจากนะฮะ1ผู้รักษาประตูนิกโป๊ป โดยงานนี้นายทวันดูจะเป็นตำแหน่งที่สิงห์บลูนั้นอาจจะจำเป็นจะต้องมองหาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมนะฮะเพราะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งเคปานายด่านชาวสเปนดีกรีค่าตัวแพง ยังไม่สามารถทำผลงานได้สมกับค่าตัวนะฮะจนถูกผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนั้น drop ลงมานั่งสำรองบ่อยครั้งและวินรี่กาบาเยโลที่อายุใกล้เลข 4แล้วคงจะไม่เหมาะจะยืนระยะเป็นมือหนึ่งให้กับทีมได้ตลอดทั้งฤดูกาลอย่างแน่นอนครับ โดยช่วงที่ผ่านมาทีมก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับนายด่านหลายคนนะฮะทั้งยานโอบรักของแอตเลติโกมาดริดที่ค่าสัญญาแพงระดับกระเป๋าฉีกถึง110ล้านปอนด์อังเดรโอนาน่าประตูมือกาวของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมดีนแฮนเดอร์สันว่าที่เบอร์หนึ่งคนต่อไปของ Manchester United แต่คนที่ดูมีความเป็นไปได้และก็มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะฮะอีกคนหนึ่งนั้นน่าจะเป็นนิกโป๊ปนายทวารดีกรีทีมชาติอังกฤษจากเบิร์นลีย์ที่ปีนี้ฟอร์มค่อนข้างโดดเด่นกับต้นสังกัดของเขาและคาดกันว่าจะมีค่าตัวที่ประมาณราว 20-30 ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะซึ่งดูจะคุ้มค่ากับการลงทุนมากกว่าการทุ่มเงินระดับ100ล้านปอนด์กับผู้รักษาประตูเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะฮะ โดยตำแหน่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของทีมฤดูกาลก่อนแน่นอนว่าการเสริมทัพตำแหน่งนี้คือทางเลือกเดียวที่ทีมพอทำได้ในตอนนี้ แต่ถึงกระนั้นนะผมตลอดซีซั่นที่ผ่านมาคนที่ยังพอไว้ใจได้มากที่สุดในบรรดาเซนเตอร์ที่มี จะเป็นรูดิเกอร์เซนเตอร์สายแข็งชาวเยอรมันคนนี้ที่หลังจากหายจากการบาดเจ็บก็สามารถกลับมาช่วยอุดรอยรั่วให้กับแนวรับของทีมได้สักระยะหนึ่งนะฮะถึงแม้ที่สุดแล้วเจ้าตัวจะไม่สามารถทำได้ตามที่หลายคนคาดหวังเอาไว้แต่การที่จะดึงตาการหลังตัวกลางเข้ามาพร้อมกันหลายคนนั้นจะเป็นเรื่องยากอย่างแน่นอนดังนั้นรูดิเกอร์อาจจะยังสามารถตอบโจทย์ให้กับทีมได้อยู่ในฤดูกาลนี้แน่นอนครับ ต่อมาก็จะเป็นคนที่ 3 นะฮะเซนเตอร์แบ็กดีแคนไรท์ โดยช่วงที่ผ่านมาสิงห์บลูตกเป็นข่าวกับกองหลังหลายคนไม่ว่าจะเป็นซามูเอล อุมติตี้ของบาร์เซโลนาโคเซ่ คิมิเนสของแอตเลติโกมาดริดหรือแม้แต่การจะดันดาวรุ่งนะฮะของอีชัน เอ็มปาดูมาใช้งานอย่างจริงจังแต่หนึ่งคนที่น่าจะเหมาะกับทีมยังสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนั่นก็คือดีแคนไรท์อดีตเด็กปั้นของทีมที่ย้ายไปแจ้งเกิดกับทางเวสต์แฮมนั่นเองแม้ว่าทีมขุนค้อนเจ้าตัวอาจจะยืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแทนเป็นหลักนะฮะแต่เขาก็สามารถขยับมายืนเป็นเซนเตอร์ได้เช่นเดียวกันซึ่งการนำกองกลางอย่างดีแคนไรท์ที่สามารถออกบอลจ่ายบอลได้ดีถอยมาเล่นเป็นปราการหลังตัวกลางอาจจะสามารถแก้ปัญหาการออกบอลจากแดนหลังที่เห็นได้ถึงความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมาได้นั่นเอง ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นแบ็กซ้ายเซอร์จิโอ เลกิลอน โดยต้องบอกเลยนะผมตำแหน่งนี้เป็นอะไรที่เลือกยากที่สุดแล้วเพราะแต่ละคนที่เป็นข่าวกับทีมล้วนแต่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นทั้งเบนชิเวล อเล็กซ์เทเลส ลูกาดีน และก็มาร์คคูคูเลล่าแต่วันนี้เราขอยกอีกหนึ่งแบ็กดาวรุ่งที่เพิ่งจะมีข่าวกับทีมเมื่อไม่นานมานี้ให้ได้ลองพิจารณากันก่อนครับนั่นคือเซอร์จิโอ เรกิลอนนั่นเองเขาเป็นใครบางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อเขาด้วยซ้ำไปเรกิลอนคนนี้เป็นดาวรุ่งที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของ Real Madrid นะฮะแต่ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางแบ็กมหากาฬอย่างมาเซโรได้จึงทำให้ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวถูกส่งไปให้กับเซบีย่ายืมตัวไปใช้งานและก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมไต่ขึ้นมาจบอันดับที่ 3 ในศึกลาลีกาได้สำเร็จและด้วยวัย 23 ปีคงจะถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าตัวนั้นจะต้องออกมาผจญภัยในฐานะกำลังหลักอย่างเต็มตัวเสียทีและด้วยค่าตัวที่คาดว่าจะไม่สูงมากมายนักราวประมาณ 20-30 ล้านปอนด์เจ้าตัวจึงจัดว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ต่อมาข้อที่ 5 นะฮะแบ็คขวาริสเจม อันที่จริงแล้วต้องบอกเลยว่าตำแหน่งแบ็คขวายังคง2จิต2ใจว่าจะเลือกเจมดาวรุ่งผู้เปี่ยมด้วยความสามารถ หรือจะเลือกใช้เซซ่าอัสซิริกวยต้านะฮะกัปตันทีมที่มากประสบการณ์ดีๆแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจจิ้มไปที่หนุ่มน้อยวัย 20 ปีคนนี้สายเลือดใหม่ของทีมก่อนก็แล้วกันนะครับโดยเทคนิคที่จัดว่าไม่ธรรมดาความสามารถรอบตัวรวมถึงความมั่นใจอันเต็มเปี่ยมเจ้าตัวน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะกับแนวทางการเล่นของเกมรุกของผู้จัดการแฟรงค์ ลัมพาร์ดแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเจมส์นั้นเหมาะกับการเล่นแบบวิงแบ็กซะมากกว่าแต่โดยส่วนตัวเชื่อมาว่าของแบบนี้มันปรับกันได้และเมื่อเขาหาจุดที่พอดีกับทีมได้เมื่อไหร่ก็เขาจะก้าวเป็นแบ็คขวาแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนครับ ต่อมานะฮะข้อที่6นะครับผมกองกลางตัวรับก็จะเป็นเอ็นโกโรกองเต้คนนี้ ใจจริงอยากจะโทรไปบอกป๋าแฟรงค์ว่าให้เลิกเอากองเต้ไปเล่น box to box ได้แล้วนะฮะเพราะนั่นไม่ใช่จุดที่กองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้แสดงศักยภาพที่มีออกมาได้เต็มที่หากดึงดันจะเล่นแผนนี้ก็ควรใช้งานนักเตะคนอื่นไปเลยยังซะจะดีกว่า เพราะที่ทำการแท้จริงของกองเต้คนนั้นก็ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าคือมิดฟิลด์ตัวรับที่ประจำการอยู่หน้ากองหลังทำหน้าที่คอยเก็บกวาดเกมรุกของคู่แข่งก่อนจะไปถึงเซนเตอร์แบ็กด่านสุดท้ายบางท่านอาจจะมองว่าแลมพาร์ดนั้นคงต้องการออกบอลที่แม่นยำรวมถึงการวางบอลยาวแนวลึกที่เป็นจุดเด่นของจอร์จินโญ่คนนี้แต่มันกลับต้องแลกมาด้วยเกมรับที่ละหลวมนะฮะ กับกองหลังชุดที่มีในฤดูกาลที่ผ่านมามันจะทำให้ยิ่งไปกันใหญ่เพราะงั้นเชื่อได้เลยว่าการนำกองเต้กลับมาเล่นตำแหน่งนี้จะสามารถช่วยแก้ปัญหาเกมรับของพวกเขาได้อย่างแน่นอน ต่อมาข้อที่ 7 กองกลางมาเตโอ โควาซิส โดยตอนแรกก็ยังลังเลว่าจะให้โควาซิสหรือเมสันเมาส์นะฮะลงประจำการตำแหน่งดีกว่ากันหากใช้เมาส์ก็จะได้ในเรื่องของเกมรุกหรือที่หวือหวามากกว่าแต่ตัดสินใจเลือกเป็นมาเตโอ โควาซิสกองกลางชาวโครเอเชียที่อาจจะดูครบเครื่องและเหมาะสมซะมากกว่าด้วยความหลากหลายของเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งรุกและก็รับนะฮะ แถมยังขยันไล่บอลอีกต่างหากและพาบอลไปข้างหน้าได้ดีจึงน่าจะเหมาะกับการประจำการอยู่กลางสนามไม่ต้องเคลื่อนที่ไปมาโดยตลอดเวลาตั้งแต่กองหน้าไปจนถึงแดนหลังนั่นเอง ต่อมาคนที่ 8 ก็จะเป็น กองกลางไคส์ฮาเวิร์ด สำหรับตัวรุกคงจะเป็นใครไม่ได้นับนอกจากชายที่แฟนๆเชลซีต่างก็ลุ้นให้เขามาสวมเครื่องแบบสีน้ำเงินต่อไปอย่างไคส์ฮาเวิร์ดนั่นเองด้วยผลงาน 11 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้หนุ่มน้อยวัย 11 ปีรายนี้เป็นที่ต้องการของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปโดยสิงห์บลูนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะและดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้อยู่สูงเหมือนกันกับขึ้นอยู่กับว่าเมื่อใดเท่านั้นเองส่วนด้านความสามารถฮาเวิร์ดคนนี้สามารถเล่นตั้งแต่กลางสนามไปจนถึงหัวหอกตัวเป้าแต่ตำแหน่งที่เจ้าตัวดูถนัดที่สุดก็คงจะเป็นผู้เล่นหมายเลข10ที่ประจำการคอย support อยู่หลังกองหน้านั่นเอง โดยตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาแน่นอนว่าต้องเป็นตัวรุกป้ายแดงอย่างฮาคิม ซีเอสที่ทำผลงานได้ดีกับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในการยืนเป็นแบ็คขวาให้กับทีมนั่นเองนะฮะโดยทำได้ถึง 8 ประตูกับอีก 21 แอสซิสต์ด้วยกันซึ่งเท้าซ้ายของเขานั้นเรียกได้ว่าแม่นยำเหมือนจับวางเลยทีเดียวแถมยังมีความคล่องตัวที่สูงไปกับบอลได้ดีต้องมาดูกันว่าแข้งวัย 17 ปีรายนี้จะสามารถปรับตัวได้ดีมากน้อยขนาดไหนกับการย้ายมาค้าแข้งในเมืองผู้ดีนะฮะและจะสามารถเทียบกับมาตรฐานที่เจ้าของตำแหน่งเดิมอย่างวินเรียนนั้นทำเอาไว้ได้หรือไม่คงต้องรอชมกันครับ ต่อมานะผมคนที่ 10 นะฮะกองหน้าคริสเตียน พูลิซิช สำหรับตัวรุกด้านซ้ายกัปตันอเมริกาคนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาคือคนที่ทีมสามารถฝากความหวังเอาไว้ได้ด้วยความเร็วที่จัดจ้านความคล่องตัวครองบอลติดเท้าทำให้ยากที่จะหากองหลังคนใดมาหยุดเขาได้นะฮะน่าเสียดายที่ปัญหาเดียวของเจ้าตัวในฤดูกาลที่ผ่านมาก็คืออาการบาดเจ็บที่แวะเวียนเข้ามาเล่นงานตลอดทั้งปียันเกมสุดท้ายของฤดูกาลก็ไม่เว้นครับต้องมาลุ้นกันว่าเจ้าตัวจะฟิตทันลงช่วยทีมในซีซั่นหน้าที่กำลังจะเริ่มช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ได้หรือไม่เพราะการมีเขาลงประจำการทางกราบซ้ายนั้นยากจะหาใครทดแทนสิ่งที่เขาทำได้จริงๆในทีมชั่วโมงนี้นั่นเอง ต่อมานะผมคนสุดท้ายนะฮะคนที่ 11 นะครับผมกองหน้าชิโมแวนเนอร์ โดยงานนี้นะผมต้องบอกเลยว่าแม้ว่าการมาของแวนเนอร์นั้น ปีก่อนที่ยิงถล่มทลายถึง 34 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์ให้กับแอร์แบร์ไลป์ซิกซีซั่นที่ผ่านมา แต่อีกใจหนึ่งก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวของโอลิเวียชิรูนะฮะที่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอายุจะปาเข้าไป 33 ปีแล้ว เขาก็ยังมีดีในแบบของเขา แถมยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะในช่วงท้ายของฤดูกาลอย่างไรก็ตามเชื่อมาว่าแฟนๆสิงห์บลูนั้นต่างก็อยากจะเห็นใจจะขาดอยู่แล้วนะฮะว่าแวนเนอร์จะมีดีสมคำร่ำลือหรือไม่และจะสามารถเปลี่ยนโฉมหน้าเกมรุกของสิงห์สงครามเชลซีในฤดูกาลหน้าได้มากน้อยเพียงใดกันยายนนี้รู้กันแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางเรานะผมก็จัดเต็มสูบคาดการณ์ 11 ขุนพลของเชลซีหลังปิดตลาดกับทางภารกิจทวงคืนความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลหน้านั่นเองครับก็เห็นด้วยไหมฮะหรือไม่เห็นด้วยนะผมสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับงานนี้รอดูกันได้เลยเชลซีฤดูกาลใหม่สนุกอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ